สวัสดีครับ Welcome to Dek United นะครับ ผมไมเคิลครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งผมพีทครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเกมที่เพิ่งจบไปสดๆเลย เป็นแมนยูเจอกับเวสต์บรอม
อืม
เชื่อว่าเป็นเกมที่ใครหลายๆคนก็ต้องหงุดหงิดนะเนาะ
อืม
ไมเคิลหงุดหงิดขนาดไหน
ไม่รู้อ่ะ เราไม่ได้ดูเราหลับตั้งแต่ first half
เออไม่เชื่อหรอกแหมเรายังพิมพ์กันอยู่เลยโอ้ยยังพิมพ์อยู่เฮ้ยนี่เราซื้อกรรมการมาหรือเปล่าวะ
<laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยคุยจังหวะกรรมการกับไอ้จังหวะเฮ้ยบรูโน่นี่เขาไม่ใช่คนโปรตุเกสนะเขาเป็นคนออสซี่นะรู้ป่ะออสเตรเลีย
เออ ทำ ทำไมอ่ะ
เห็นท่ายิงจุดโทษป่ะโดดยิงยิงยังกับจิงโจ้
<laughs>
เออหลอกผู้รักษาประตูดีมากเลย เอาเอาสาระก่อน
อ่า
สาระเข้ามาตอนนี้
อือฮึ
เอาบอกคร่าวก่อนให้เพื่อนๆฟังเพราะว่า จบเกมนี้แมนยูนี่กลับขึ้นไปครึ่งตารางบนละอยู่อันดับเก้า อ่าเ ตะ
With one game one game in hand.
อ่าใช่เตะเตะไปแปดนัดอ่าโอเคมีสิบสามแต้ม
อืม
ตามหลังสเปอร์ซึ่งเป็นจ่าฝูงนะตอนนี้อยู่กี่แต้มสิบสามกับยี่สิบเจ็ดแต้ม
อืม
แต่ข้อดีคือเราแซงเพื่อนร่วมเมืองไปละเพื่อเพื่อนร่วมเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งพลาดแพ้สเปอร์ไป
อืม
ก่อนหน้า ก็ ถือว่าเป็นอ่ะอย่างน้อยก็ชนะมีข่าวดีขึ้นมาบ้างขยับอันดับขึ้นมา แล้วมามาดูที่อ่ะเริ่มจากการจัดตัวก่อน
อ่ะฮะ
การจัดตัววันนี้เป็นไงบ้างคิดว่า line up
ก็เหมือนที่เราพูดนั่นแหละ ขี้ขลาด เล่นกับไอ้เวสต์บรอมทีมที่สกอร์ไม่ได้ทั้ง ซีซั่นแล้วเราเล่น defensive midfield สองคนมา protect กองหลังขี้กากของเรา เอ่อมาร์คัสแรชฟอร์ดก็เขาดูไม่ฟิตยังไงก็ไม่รู้ ดูแบบขี้เกียจขี้เกียจไม่มีแรงวิ่งยังไงก็ไม่รู้
ขี้เกียจกับสนิมสนิมขึ้นอยู่เปล่า
เอิ่ม ก็ถูกต้องคือเขา train แค่วันเดียวเอง
อืม
เขามีอะไรนะ injury อะไรวะ shoulder
ไหล
ใช่ แต่เขาไม่ได้ train มาหลายวัน แล้วก็เพิ่งมา train เมื่อวานนี้เอง แล้วก็มาสตาร์ทเขาอะโดยที่ไม่จำเป็นอะเราเล่นกับเวสต์บรอมอะเราก็ยังมี คนในทีมเรา
อ่ามาลงแทนอ่า
ที่เล่น position position นั้นได้มันไม่จำเป็นอะ อืม
ส่วนฮวนมาต้านี่เดาว่าจะได้ลงก็ได้ลงจริงๆใช่ไหม <laughs> เกมนี้
ใช่แต่ <laughs> ใช่แต่ผิดหวังในตัวเขามากอะเขาเล่นไม่ดีเลยนะวันเนี้ย
แต่เขามีส่วนที่เตะ
อืม
ครอสเข้าไปแล้วโดนเตะไปอัดตัวแล้วได้จุดโทษถือเป็นเป็นจุดโทษที่ดีของเรา
อันนั้นอันอันอันนั้นก็จริงแต่ penalty นั้นนะโหดมากเลยนะอืมว่า penalty พันเปอร์เซ็นต์อะแต่แค่ ก็ทำไงได้อะเนาะ
ไม่สามารถหลบ
เออ
เขาไม่สามารถหลบได้
คือเรื่องแฮนด์บอลเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงอ่ะใกล้ขนาดนั้นเร็วขนาดนั้นนะก็โดนมืออ่ะก็ มันมันโหดไปอ่ะ
เออนี่ยังไม่ยังไม่รวมถึงจังหวะที่เราได้ยิงจุดโทษถึงสองครั้งอีกเดี๋ยวเราค่อยพูดถึง
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อ่ะอันนี้อ่ะมาถึงตอนนี้ก่อน เราจะมองรูปเกมโดยรวมๆถึง ครึ่งแรกและครึ่งหลัง
นะฮะ
ครึ่งแรกเป็นยังไง โดยโดย
ครึ่งแรกก็ครึ่งแรกนะ เวสต์บรอมดูท่าทางแล้วอยากอยากอยากได้เกมนี้มากกว่าเราอะอยากชนะมากกว่า เขามีแรงเยอะกว่าเขาวิ่งทั้งสนามอาจจะเป็นเพราะว่า player ของเขาไม่มีใครไปเล่นให้ทีมชาติอันนี้เป็นไปได้เขาอาจจะมีเวลาพักผ่อนเยอะกว่าแล้วก็ training เยอะกว่านะแต่ทีมเรานี่ดูแบบ
อืม
ไม่อยากมาเล่นเลยวันนี้ดูดูแล้วแบบเอ้ย
อืม
เราชนะก่อนที่เราเตะบอลอีกอะเข้าใจปะ เออดูช้ามาก ดูช้าแล้วก็ดูแบบไม่มีแรงบันดาลใจอะไรเลยอาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนอยู่ในทีมแล้วก็ไปเล่นสามเกมอะเนาะใน ในทีมชาติของเขา อาจจะเป็นเพราะเพราะนั้นมั้งเออแต่ ก็สามแต้มคือสามแต้มอะเนาะถึงเราไม่ค่อย happy กับสามแต้มนี้เท่าไหร่ก็ ก็เราก็ happy ที่เราชนะอืม
แล้วจังหวะยิงจุดโทษเนี่ย
อือฮึ
นี่มีคนอ่า คอมเมนต์ไลฟ์เหมือนกันผมผมดึงอันนี้มาว่า
ว่า
ควรจะมีการแก้ วิธีการยิงจุดโทษไหมเพราะว่าเห็นท่าบรูโน่ที่จิงโจ้ไหม
อืม
ทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะหรือเปล่าหรือทำให้เกิดการผิดพลาด
ก็นั่นแหละคือเหตุผลที่มันทำอ่ะ
เหยียบ
ก็นั่นแหละคือเหตุผลที่เขาทำเขาทำคือถ้าหากลูกนั้นอ่ะเข้าอ่ะแล้วก็ goalkeeper ออกออกจากลานของเขาอ่ะ
อ่า ตั้งใจหรอก
นั่นเป็นโกลนะเขาไม่ได้
ได้อยู่ดี
ใช่คือนี่แหละคือเหตุผลที่เขาทำแต่ถ้าหากเขายิงพลาดเดี๋ยวเขาจะได้ยิงอีกครั้งหนึ่ง มันมันเป็นวิธีของเขามันเป็นสไตล์ของเขามันคือเขาตั้งใจที่จะทำ
คิดว่าคิดว่าไม่น่าจะคิดว่ามันแฟร์กับแฟร์สำหรับคนยิง penalty taker สำหรับคนยิงถูกไหมเพราะหลายเสียงคิดผมไม่รู้ว่าเป็นแฟนแมนหรือแฟนใครบอกว่าน่าจะมีการปรับให้ให้
อืม
goalkeeper ได้
ไร้สาระ
ได้ benefit ขึ้นมาหน่อย
ไร้สาระ
เนาะ
ไร้สาระเปรี้ยวอ่ะ
ดูอย่างโรนัลโดหรือบาโลเทลลี่ที่เคยยิงใช่ไหม
อืม
อ่าก็ยังแบบซอยๆวิ่งมาไกลๆ
ไร้สาระ
อ๋อจะได้หา
ไร้สาระ
แสดงว่า
พูดได้ไงวะเนี่ย
ถ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปก็ต้องดูนะว่าจังหวะการซอยการอะไรมันอยู่ที่สมาธิ goalkeeper ด้วยจะมาโทษว่าเราคนยิงจุดโทษมาทำให้เสียสมาธิไม่ได้คุณต้องโฟกัสตรงนั้นถูกไหม
ใช่ใช่มันเป็น คือเนี่ยมันจะกระโดดทำไมอย่างนั้นนะ มันจะกระโดดทำไมอย่างนั้นนะ
อืม
เออถ้าหากเราไม่ได้ผลเลยแล้วทำไปเพื่อใช่ไหมล่ะ
ฮะ
คือนี่แหละคือเหตุผลที่เขาทำอ่ะเออ
มาให้คะแนนนักเตะกันเกมนี้
อืม
โอเค เริ่มที่ดาวิด เด เค อาร์ ดีกว่า
เดวิดดาวิดจะให้ให้แปดเลยวันนี้ นะก็เซฟดีมากนะถ้าหากเหมือนที่ผมพูดอ่ะไม่ได้ไม่ได้เซฟนั้นน่ะก็เราคงไม่ได้ลูกโทษนั้นหรอก เพราะฉะนั้นทำได้ดีมากเราเรา
ใช่ใช่
ผมพูดมาหลายรอบแล้วเราได้ดาวิดเดเฮของเก่าของเราคืนมาแล้ว ทำได้ดีมากครับ
ผมก็ ผมก็ให้แปดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามีหลายจังหวะที่แกดูแบบว่าดูดิบขึ้นดูดูดูกลับมาเป็นคนเดิมมากขึ้นเซฟได้พร้อม
อือฮึ
จังหวะออกมาตัดเกมอะไรอีกดีมากเลย
อือฮึ
เออสำหรับผมให้แปด
อือฮึ
มาวานบิซากะ
โอ้วานบิซาก้า นี่แหละคือปัญหาของวานบิซาก้าอยู่คือเวลาเราเล่นกับทีมห่วยๆอ่ะสังเกตปะ ว่าวานบิซาก้าเล่นไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าทีมนั้นไม่ค่อยบุกไง เข้าใจปะเราต้องได้บอลเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะฉะนั้น เขาจะได้บอลเยอะไงเราก็ดูท่าทางแล้วเขาไม่รู้จะเอาบอลไปทำอะไรไง <laughs> defense ของเขาก็ไม่เท่าไหร่วันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อ เวสต์บรอมไม่ได้บุกเยอะมั้งอันนี้ไม่รู้อ่ะแต่ แต่เราให้เราให้ห้าวันนี้ก็แล้วกันไม่ใช่เกม ที่
ดีสำหรับเขาเท่าไหร่
ที่ดีสำหรับเขาเท่าไหร่ใช่
ผมก็ให้เท่าคุณนั่นแหละเพราะว่ามีหลุดมั่งในต้นครึ่งแรกแต่ว่า
ใช่ไหม ใช่
ต้นครึ่งแรกหลุดแต่พอเรามาดูว่าจังหวะที่เราต้องการ อ่าวิงแบ็กหรือแบ็กขวาจังหวะมาทำเกมแต่เขากลับกดหรือว่าอะไรก็ตามเหมือนกับ เขาน่าจะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้จริงๆในเกม
ใช่ใช่ อืม
โอเคไปต่อที่วิกเตอร์ลินเดลอฟอ่ะ
วิกเตอร์ดูดูบาดเจ็บเนาะวิกเตอร์ดูไม่ฟิตเลยนะวันนี้
ดูนั่งเหนื่อยๆใช่ไหม
ดู ไม่ใช่เหนื่อยหรอกเขา คือเขาเขามี back เอ่อปวดหลังเขาเขาปวดหลังอยู่แล้วใช่แล้ว
มีมีมีปัญหาที่ที่หลัง
ใช่แล้วดูวันนี้ดูแบบ อ่ะถึงเขาไม่ได้พลาดไม่ได้ make mistake แล้วก็ชนะก็ ชนะมงหลายหลายครั้งก็ หลังจากนั้นก็ ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเนาะเราเล่น
ใช่
defensive midfield สองคนนะ เพราะฉะนั้นเอ่อวันนี้เราให้หกกันแล้วกันนะนะเราให้อีกแต้มหนึ่งเพราะว่า คือนายเจ็บอยู่นะนายก็ยังเล่นนะอันนี้อันนี้ใจอ่ะอันนี้เราให้โอเค ให้หกกันแล้วกัน
ก็ให้หกให้หกเหมือนกันจังหวะ challenge จังหวะที่ขึ้นแย่งกันก็ดูเหมือนว่า
อืม
หลังอาจจะไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้ส่งผลกับการเล่นของเขาโดยตรงซึ่งโดยรวมก็ช่วยรักษา clean sheet ก็โอเค
โอเค
อ่าผมให้หก มาที่แฮร์รี่กว่า
โอ้ยเกมนี้เกมเกมนี้ไม่ได้ clean sheet ก็ไร้สาระแล้วล่ะ
แล้ว
ก็บ้าแล้วล่ะ
ไม่มีไอโดนชนคานไปทีนึงนี่ลุกขึ้นนั่งเลยนะ
เล่น defensive midfield สองคนมี
จังหวะชนคานนะ
world class goalkeeper อยู่ที่หลังแล้วก็มี defense เอ่ออะไรนะ ไอ้วันบิซาก้าแล้วก็มี เอ่อ center back สองคนอีกไม่ได้ clean sheet เนี่ยก็ขวาแล้วล่ะ
เอากัปตันกัปตันหน่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์
Oh my god โชคดีมากเลยนะครับเต้นของเราเนี่ย คือไอ้ลูกที่ประมาณห้าวินาทีอ่ะก่อนก่อนบรูโน่ไปเตะไอ้นั่นอ่ะอยู่ใน box ของเราอ่ะ
อ่า
โชคดีมากเลยนะ ที่ไอ้ไอ้ไอ้คนที่เลี้ยงเข้าบล็อกเราเนี่ย มันไม่ล้มอ่ะ โชคดีมาก เพราะฉะนั้น บงใบแดงพันเปอร์เซ็นต์
ใบแดงเลยนะพันเปอร์เซ็นต์
เออใบแดงเลยพันเปอร์เซ็นต์ถ้าหากคือเขาไปจับคือเขาไปดึงเขาไง เออ แล้วก็ไอ้นี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งกับ keeper แล้วอ่ะ แล้วก็ไปดึงเขาโชคดีเขาไม่ล้มนะ ถ้าเขาล้มอ่ะใบแดงพันเปอร์เซ็นต์ โชคดีมาก
ก็รอดไปถือว่าเป็นดวงของกัปตันหลายรอบแล้วเกมนั้นก็คุณจะพูดอะไรนะ
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งเข้าใจยังว่าทำไม โซชาต้องเล่น defensive midfield สองคนหนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหมดูช้ามากเลยเห็นปะ
อืม
นี่แหละคือเหตุผลเราอยากจะได้ center back ที่เร็วๆ สักคนหนึ่งอ่ะ ทวานซีบี้ก็ก็มีอ่ะทำไมไม่เล่นอ่ะ แต่เนาะแปดสิบล้านก็ต้องเล่นอ่ะเนาะ
นะ
เออ เราให้ห้าก็แล้วกันเกมเนี้ย ไม่ใช่เกม
ครับ ก็ ไม่ใช่เกมของเราใช่ผมก็
อืม
ให้ผมให้ ห้าจุดห้า ละกันมันมีลูกหนึ่งที่ส่งไปให้มาเซียวเกือบเกือบจะจบสกอร์ได้ซึ่งเห็นแววในการดุ ทำเกมบุกขึ้นมานิดนึงผมให้ ห้าจุดห้าที่เหลือก็ตามที่คุณพูด
อืม
มาที่อ่าเกมแรกเลยสตาร์ทเนี่ยอเล็กซ์เทเลส
Not bad not bad เลยนะ defensive ของเขาก็โอเค การส่งของเขาก็โอเค อ่า set piece ของเขาก็โอเคนะ จาก corner อะไรอย่างเงี้ยเอ่อก็ cross cross วันนี้ก็ cross หลายลูกเหมือนกัน แต่ ไม่ได้โดนหัว เพราะว่า เราไม่เล่นใครอยู่ในบล็อกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราคิดว่า อาจเขาอาจจะเล่นในทีมผิดก็ได้นะ <laughs> เทเลสถ้าหากเทเลสไปเล่นให้ลิเวอร์พูลนะน่าจะได้ผลมากกว่า เพราะว่าลิเวอร์พูลนี่ cross บ่อยมากใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีคนอยู่ในอยู่ใน box ตลอดเลย แต่ทีมเราไม่ไม่มีอ่ะ เราถึงโดนหัวของมาเชียลไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่า <laughs> เข้าใจป่ะ
ถึงขั้นเนี่ยอเล็กเทเลสต้องเล่นในทีมสมัยก่อนนี่เอเวอร์ตันมีดันแคนเฟอร์กูสัน
อืม เออ
โยนโยนมงไม่มง
ฟเลนี่ด้วย เออ
อ่ะคุณให้คุณให้เทเลสเท่าไหร่วันนี้คะแนน
เออวันนี้ให้หกก็แล้วกันนะ โอเค ใช้ได้ average หก
อ่ะผมก็ให้หกเพราะว่า
อืม
ปรับตัวอาจจะเริ่มแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวกับทีมแล้วมาโดยรวมก็โอเคทำหน้าที่ของตัวเองได้
อืม
standard
แต่ chemis chemistry ของเทเลสกับบรูโน่ใช้ได้เลยอะวันนี้ดูดูท่าทางเขาเล่นเขาเล่นด้วยกันได้อะ
การ จังหวะ นึกจังหวะอะไรนะที่โยนมาจาก corner กับอะไรที่ยิงนกไปสองอ่ะตายไปสองตัวจังหวะนั้น
อ๋อไอ้ volley สองสองครั้งอ่ะเออก็โอเคอยู่
เออ
โอเค
มีแววมีแววต้องปรับอีกหน่อยนะ
ให้หกให้หก
มีแวว
ใช้ได้ใช้ได้
มันในเนมานยามาติชวันนี้
อ๋อ ไม่เนี่ยแมทิช ทำบอลเสียเยอะนะ สำหรับคนคือคนที่เล่นต่อหน้าโกอ่ะ ต่อหน้าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยทำบอลเสียอย่างเงี้ยมันมันมันเสี่ยวนะ เอ่อ ดูเหมือน ไม่ใช่คือเราไม่อยากจะใช้คำไม่ฟิต match sharpness เหมือนดูแบบเหมือนไม่ได้เล่นบอลมานานอะ
อ่า
เข้าใจปะ
ใช่เข้าใจเหมือนกับว่าเหมือนกับสนิมเกราะประมาณ
เอออะไรประมาณเนี้ย คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไม่ได้เล่นละ เชื่อปะคือมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจะ แล้วเราจะเอ่อ เห็นเอ่อ new man new manage เอ่อ new manage new manage จริงๆเมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่น สองสาม เกมก็ไม่ you know ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะจะ hit form ของเขาสักทีอ่ะก็ก็สงสารเขาเหมือนกันนะเออวันนี้ผมให้ห้าก็แล้วกัน ไม่เท่าไหร่
ผมก็ผมผมก็มีในใจผมก็ให้ห้าเพราะว่า ความจริงเกมนี้อย่างที่คุณพูดตั้งแต่แรกเลยถ้าโซชาไม่พอตโซชาคงไม่เอา ไออะไรนะสตีลลี่มิดฟิลด์แบบเหมือนแบบมิดฟิลด์แก่งๆแต่จังหวะช้าหรืออะไรมาใส่มาสองตัว
อืม
ใช่ไหม แล้ว วันนี้จังหวะที่เขาดึงก็ช้ากับ
ใช่
มีส่วนร่วมเหมือนกับเอื่อยไปหมดเลยผมให้ห้าแล้วกัน
อืม
เออ มาหมดงานเฟร็ด ลูกรักโซชาเหมือนกันคนนี้เฟร็ด
คือผมบอกตั้งแต่ preview แล้วอะใช่ปะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมของเฟรด เพราะว่าเกมนี้เราจะได้บอลเยอะมาก นะแล้วเฟรดเนี่ยคือเวลาเขาได้บอลแล้วอะก็เหมือนเขายังไม่ได้บอลอะเข้าใจปะมันมันติดอยู่ในขายังไงก็ไม่รู้
ลก
แล้วส่ง
ใช่บอลติดอยู่ที่ขาเลย
ใช่ออกส่งส่งออกช้ามากเพราะว่าเขายัง control บอลไม่ได้ไง แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาส่งเนี่ยก็โดนเตะอะก็อยู่ในพื้นอะ
อืม
ทั้งวันเลยอะวันเนี้ยอยู่ในพื้นทั้งวันเลย เออก็วันนี้ก็ให้ห้าก็แล้วกัน
อ๋อโอ้แต่ผมอันนี้ผมให้ไม่เหมือนกันผมให้หกเพราะอย่างน้อยเขาก็ยังวิ่งทำหน้าที่ของตัวเองแต่
อืม ก็เข้าใจ
ว่าได้บอลมันดูอึดอัดเก้เก้กังกังบอลอยู่ที่ขาเนี่ยแล้วส่งก็ไม่ค่อยจะดีเออ
ใช่ อืม
ขัดใจด้วยเนี่ยแต่แต่ผมให้หกเพราะมีจังหวะไทยอ่าครึ่งหลังที่แบบว่ามีส่วนร่วมขยันก็ยังขยันให้ให้คะแนนความขยันไป
อืม ก็อันนั้นคือเกมของเขาอยู่แล้วอ่ะเขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเขาขยันอยู่แล้ว standard ของเขาอ่ะเพราะฉะนั้น ผมจะไม่ให้อะไรโบนัสเออมันเป็น ก็เหมือนอยู่ให้โบนัสบรูโน่เพราะเขายิงลูกโทษเข้าอ่ะเข้าใจป่ะ คือมันเป็น standard เกมของเขาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อืม
ก็จริงก็ บรูโน่
อืม
อ่ะมามาฮวนมาต้าอืม
โอ้คนนี้เอาแดกไป เอาสี่ไปเลยคนนี้วันนี้แบบช้ามาก นะผมคิดว่า เขาพีคแล้วล่ะคือ เขาไม่มีทางที่จะดีขึ้นมากกว่านี้แล้วนะเขาเป็นคนดีผมชอบเขานะ
อืม
อ่าแต่เนาะเราคุยถึงเรื่องบอลอ่ะไม่ใช่นิสัยอ่ะเนาะ อ่าเขาดูแบบ แบบ ยังไงอะแบบ one step ช้ากว่าก่อนอะเข้าใจปะ
ใช่ดูหมดละใช่ดู
เออ
อะไรอาจจะไม่ทันกับเกมเร็วของพรีเมียร์ลีก
ใช่แล้วก็ defense ก็ไม่ได้ดีวันนี้รุกก็ไม่ได้ดีวันนี้คือเขาเขาดูหลงทางยังไงก็ไม่รู้อ่ะเขาดูช้าเขาดูแบบ แก่แล้วอ่ะง่ายๆแก่ดูแก่เออ
อ่า
มาผมให้สี่ก็แล้วกันวันนี้
ผมให้ สี่จุดห้า ให้ให้อีกจุดห้าเพราะว่าดันไปดันไปฟุกเตะดังป๊ะได้จุดโทษอ่ะผม
อ้าว โอ้โหเราให้แค่เราให้คะแนนฟลุกด้วยเหรอเนี่ยโอเคได้
ให้ก็เดี๋ยวแต่มันเป็นทรายที่ดีเป็นอะไรนะหลังจากเขาแขวนสตั๊ดเขาอาจจะทำงานในส่วนอื่นของแมนยูก็ได้เพราะพวกเรารักเขาแต่ในเกมก็อาจจะช้าไปแล้วอะไรเนี่ย
อืม ใช่
มาที่อ่าบรูโน่ เฟร์นันเดส
บรูโน่ เฟอร์นันเดสเราให้แปด คือ ใจอะวันนี้คือมีแต่เขาคนเดียวนะที่ที่ที่เราเห็นอะมีแต่เขาคนเดียวที่พยายามอะเข้าใจป่ะแล้วก็มีคือถึงเขาทำบอลเสียเยอะแต่ไอ้บอลที่ถ้าหากโดนขาของเอ่อกองหน้าของเรานะรู้เลยว่าเป็นโอกาส แล้วหลายครั้งอะวันนี้คือลองโบของเขาเป๊ะเลยอะ เอ่อบอลที่ให้วานมาต้านั้นอะโชคดี โชคดีที่เอ่อ goalkeeper ออกมาเซฟได้นะไอ้ที่มาต้าส่งให้มาเชลอะแต่บอลนั้นอะมีแค่คนเดียวนะที่ทำได้นะอีกคนหนึ่งก็คือพ็อกพ็อกบ้าอยู่ในทีมเรานะ เอ่อเพราะฉะนั้นเอ่อ วันนี้ผมให้แปดเย้ ให้แปดเลยวันนี้ใช้ได้ใช้ได้ เราไม่พูดถึงลูกโทษกันแล้วกันเพราะยังไงยังไงก็ standard ของเขาอยู่แล้วว่ามันจะเข้า เออ
ผมให้ผมให้เจ็ดแล้วกันช่วงแรกๆผม
ใจ
หงุดหงิดเขานิดหน่อยเพราะว่าการพยายามมันโดดเหมือนพยายามมากไปนะในช่วงแรกๆ
อืม อืม standard ของเขาอยู่แล้วเหมือนที่เราพูดอะเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเกมของเขาอะ อืม
แต่โดยรวมก็ถือว่าบรูโน่ก็คือบรูโน่ผมให้เจ็ดเป็นนี้
อืม
อ่ามาที่แรชฟอร์ด
อ๋อ เออ เนาะไม่ใช่นักเตะที่อยู่ก็รู้นี่ไม่ใช่นักเตะที่เราชอบที่สุดนะ เอ่อ แรชฟอร์ดเนี่ยถ้าหากเขาไม่คิดอ่ะถ้าหากเขาไม่มีเวลาคิดอ่ะ เอ่อจะดีกว่าแรชฟอร์ดที่มีเวลาคิด เข้าใจป่ะถ้าหากเขาเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ไม่มองโกเลยนะมองพื้นแล้วก็ยิงเลยนะ คือส่วนใหญ่มันก็ <laughs> ใช่ส่วนใหญ่มันก็จะเข้าแต่เวลาเขามีเวลาคิดอ่ะ คือรู้เลยเขาจะตัดสินใจผิด นะไอ้ลูกนั้นอ่ะยังไงดูยังไงก็ต้องเข้า
อ่า
ไอ้ลูกที่เขายิงอ่ะแล้วก็ยิงพลาดที่ยิงโดนมือของ goalkeeper เลยไม่ใช่ goalkeeper เซฟนะ ยิงเข้ามือใช่
ไปโดนมือเขา
เข้าใจป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเวลาคิด ถ้าหาก
ถ้าถ้าสัญชาติกองหน้าเลยไม่ต้องมองจัดเลย
ไม่ต้องมองคือยิงเลยอ่ะเข้าแน่นอน
เออ corner เลยเข้ามุมเลย
อ่า อ่า
เออ
แน่นอนแต่แค่ ปล่อยให้แรชฟอร์ดมีเวลาคิดเนี่ยก็ เขาคือเก้า เก้าในสิบอ่ะเขาจะเลือกผิด
อืม
การตัดสินใจของเขาก็อืมไม่ได้ดีเท่าไหร่เขาเขาเป็นนักเตะที่เอ่อใช้แต่ instinct อ่ะเข้าใจป่ะ
อ่า
เออ สี่ <laughs> สี่
อ่ะคุณให้เท่าไหร่ เอ้ยผมให้เท่ากัน มาให้สี่
เออโอเค
การตัดสินใจของเขา
<laughs> อืม
มีจังหวะอ่ะจังหวะถ้าผมเป็นคาวานี่จังหวะเอ้ยจังหวะไหนวะ ไม่ใช่คาวานี่ส่งบอลให้แรชฟอร์ดแทนที่ดันไปข้างหน้าส่งกลับคืนหลังเฉยเลย ผมคิดว่าการตัดสินใจของเขาหลายๆอย่างนี่มันไม่ make sense แต่บางทีในเกมของเขาเนี่ย
อืม แล้วก็ดูท่าเดินของเขาสิวันเนี้ยทำอะไรผิดอะไรเงี้ยเดินแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ใช่ไหม อืม
เอานะให้เขาพัฒนาต่อ <laughs> เป็นดาวรุ่งต่อไป
โอ้เราก็จะจะจะให้กี่ปีเนี่ยเรื่องการการพัฒนาเนี่ย อืม
โอเคโอเคมาที่มาร์คมาร์เซียล
แอนโทนีมาเชียลวันนี้ก็ เหมือนที่เราพูดอะ first half นะที่บรูโน่ส่งให้อันนั้นนะต้องต้องเข้าเว้ย อัน
สองครั้ง
คือไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างเลยอะอันนั้นต้องเข้ายังไงก็ต้องเข้า
ที่รับเต็ม
นะเอ่อ เอ่อเลี้ยงการเลี้ยงของเขาวันนี้ใช้ได้อยู่แต่แค่ไม่จบอะนะจบเอ่อการจบของเขาวันนี้ไม่ค่อยดี เอ่อผมให้ห้าแล้วกันวันนี้
อ่าผมให้เหมือนกันผมให้ห้า
อืม
ว่า ตัวจังหวะที่ทำประตูควรจะ
บรูโน่น่าจะได้สองสาม assist อะวันนี้
นะ
ถ้าหากแรชฟอร์ดจบได้มาเชียลจบได้ อืม ทำไงได้
ก็ อย่างเงี้ยแอนดี้โคกับยอร์กไงเห็นเห็นลางๆป่ะ โอเคอ่าอันนี้คือสิบเอ็ดตัวจริงแต่เรามาดูอ่าตัวสำรองที่ลงมา
ก็ อืม
เริ่มจากใครก่อนดีเริ่มจากอ่าคาวานี่ลงมาแทนฮวนมาต้านาทีที่หกสิบสามเป็นไงครับ
เออเออ ก็ดูเหมือนเหมือนวันมาต้า
อืม
ดูเหมือนไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ ดูช้าๆยังไงก็ไม่รู้อะ เออ ก็อาจจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าโซชาใช้ใช้เขาผิดมั้งเพราะว่าเขากลับมาเอาบอล แบบดีฟมากเลยนะกลับมาเอาที่มิดฟิลด์เลยอะ
ก็เห็นอยู่ ใช่ผมเห็นด้วยนะเวลาที่เขาได้บอลหรือว่าจังหวะล้วงกลับมากว่าเขาจะวิ่งไปถึง box อะไปถึง
ใช่ไหมมันไกลมากเลยอะ
ใช่แล้วมันก็ไม่ทันแล้วทุกอย่างบอลมาถึงปีกหรือบอลมาเรียบร้อยแล้วแต่
อืม อืม
ตัวเข้าฮอสของเรายังอยู่นี่อยู่เลยไง
ผมคิดว่าคือคือโซชาชอบเล่น counter attack อยู่แล้วใช่ป่ะแต่ counter attack เนี่ยมันไม่ใช่เกมของคาวานี่เพราะคาวานี่ไม่ได้เร็ว เพราะฉะนั้นน่ะถ้าหากจะเอาคาวานี่ลงมาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็น attack อ่ะต้องให้เขารอมงอยู่ใน box นั่นแหละหรือว่า
ตัวจบสกอร์
เออ ใช่อย่างเดียวอย่าให้เขาออกมาเอาบอลจากมิดฟิลด์อ่ะมันมัน
อืม
แบบเหมือนใช้เขาผิดอ่ะ
นะ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าแท็กติกของของโซชาก็ได้เอ่อเพราะฉะนั้นผมให้ห้าก็แล้วกันวันนี้
อืม
อืม
ผมให้ ห้าจุดห้า เพราะว่ามีจังหวะเขาได้โชว์สัญชาตญาณกองหน้าจังหวะที่ ใครแทงมาให้รัตวัดยิงเลยก็ยังโอเครอรอดูเกมต่อไปในตำแหน่งที่เขาถนัดอย่างที่คุณบอกเกมที่เขาถนัด
อืม อืม
โอเคมาคนนี้น่าสงสารจริงตอนนี้แฟนดูบิ๊กได้ลงมาสิบนาที
ก็อยากรู้ไงว่าวานมาต้ามีอะไรที่ดอนนี่ไม่มีอ่ะถามหน่อย
ใช่ไหมทำไมไม่ส่งลง
มีแต่สิ่งที่ดอนนี่มีแล้ววานมาต้าไม่มีใช่ไหมแต่โซชาก็ยังให้
อืม
มาต้าเล่นทำไม อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจ คือสงสารน้องเขาอะนะก็เขาไม่ได้ทำอะไรเอ่อ ดีหรือว่าทำอะไรแย่อะไรแย่ก็คือ เอ่อไม่ได้มีเวลาเล่น เนาะ ก็เอ่อผมให้หกกันแล้วกัน
อ่ะอันนี้ผมก็ให้หกถือว่าลงมาก็ไม่ได้
อืม
มีเด่นหรือมีร้ายอะไรแต่ก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ลงมาตั้งแต่แทนฮวนมาต้าตอนแรกหรืออะไร
ไม่รู้อะ
หรือว่าโซหรือว่า โซชาเห็นตอนซ้อมว่าปรับตัวไม่ได้หรือว่ามีจุดอ่อนอะไรที่ยังไม่เห็นลงก็ไม่คิดเหตุผลไม่ออกเหมือนกัน
ผม ผมคิดว่าโซชาไม่อยากได้เขาตั้งแต่แรกแต่อันนี้มันเป็นเอ่อ เอ่อ ไอ้พวกเอ็ดวูดวูดอะเป็นคนซื้อ
อ่า
ไม่อยากได้เขาตั้งแต่แรกเขาอยากได้ปีกขวากับเซนเตอร์แบ็กมากกว่าใช่ป่ะ แต่อยู่ดีๆเราก็เซ็นดอนนี่โดยที่เราไม่ได้ต้องการ
อืม
มั้งอาจจะเป็นไปได้ เขาไม่อยากได้ตั้งแต่แรกอืม
ดูแต่แชมเปี้ยนส์ลีกผมว่าเขาน่าจะได้ลงนะ
I hope so อืมหวังว่าอย่างนั้นนะถ้าหากผมเป็นดอนนี่นะผมไปด่าเขาไปด่าโค้ชแล้วว่า กูทำอะไรผิดวะ
แม่งหรือกูไม่อยากพูด
<laughs>
โมโหมากเลยเออ ไปอ่ะจะให้คะแนนสกอตแม็กโทมิเน่ไหม บวกกับทดเวลาสี่นาที
เออไม่ไม่ต้องหรอกสกอตแม็กทอมไม่แน่คือเราไม่อยากให้คะแนนถ้าหากเขาเล่นเก้าสิบนาทีเราก็ไม่อยากให้คะแนน
งั้นเรางั้นเราเราเอาให้แม็กโทมิเน่ถือว่ารู้กันถือว่าน้องเขาลงมาดึงเวลาให้พวกเรากันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆที่ดูถ้าดูคลิปแล้วเป็นแฟนแม็กโทมิเน่ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะเออเราไม่ได้ความเห็นที่เราคิดกันนะครับ
มีแค่คนเดียวแหละ มีมีแค่คนเดียวแหละที่เป็นแฟนแม็กทอมเบเน่ก็คือพี่ต่อนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะทำคลิปร่วมกันบ้างนะจะได้เอาจุดนี้มาเล่นใส่เขาหน่อย
อืมถ้าหากเวลามันตรงกันนะเราเราทำได้แต่เขาอยู่อเมริกาเนอะเราก็อยู่ออสเตรเลีย
เออ โอเค
เวลามันไม่เหมือนกัน
อ่าไม่ตรงกัน
ใช่ก็เลยยากแต่ก็พยายามมาแล้วกัน
ดู
อืม
โอเค Man of the Match ให้ให้ใครครับผมว่าดักผมเดาได้ไม่ยากว่าคุณจะให้ใคร
ก็น่าจะให้เอ่อ กรรมการอะ
เออ เออนะ
<laughs> ให้กรรมการวันนี้คือกรรมการเข้าเข้าเข้า เอ่ออะไรนะ เข้าข้าเข้าข้างเอ่อทีมเราเยอะมากเลย แม้แต่ฟรีคิกแม้แต่ฟาวล์แม้แต่อะไรคือเขาไม่ได้เป่าเลยนะ คือเฟร็ดเนี่ยฟาวล์หลายรอบเลยนะ แต่เขาไม่ได้เป่า แล้วก็บางที throw in น่ะคือคืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ อืม
throw in น่ะ
ทุ่มลูกทุ่ม
เออ ก็คือชัดเจนมากอ่ะโดนขาของแมนยูสุดท้ายอ่ะ
ทุ่ม
แต่เขาก็ยังให้เราอ่ะ <laughs> งง
เออผมก็เห็นอยู่ผมก็งง
ก็สงสารสงสารเวสต์บรอมเหมือนกันนะ
ป่านนี้ ผมว่าที่โต๊ะออฟฟิศที่กรรมการของคนนี้ตอนนี้คงมีดอกไม้จากแมนยูแล้วมีเอ่อพวกวิตามินพวกอะไร
เออ ใช่ไหมเป็นไปได้สูงเลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ผมหมายถึงสิบเอ็ดผู้เล่นไม่นับกรรมการคุณให้ใคร Man of the Match อ่ะ
ก็ ก็ต้องให้บรูโน่เนาะ
อืม
ก็ต้องให้บรูโน่อะคือเถียงกันไม่ได้เลยอะคือวันนี้เป็นเป็นเป็น captain เป็น captain เป็นเอ่อการตัดสินใจ ที่ง่ายมาก ก็คือ ไม่มีใครอยู่ในเอ่อเอไม่มีใครอยู่ในทีมเราคู่ควรมากกว่าบรูโน่แล้ว คือง่ายมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อะทุกคนจะให้บรูโน่ คือมันไม่มีใครเลือกแล้วไง ถ้าหากไม่เลือกบรูโน่ก็ต้องเลือกเดอะแฮ
อ่าวันนี้
แต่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 เวสต์บรอมมายิงยิงยิงใน
สำคัญเขาก็ได้
ยิงในโกลกี่ครั้ง สองครั้งมั้งโดนเสาครั้งหนึ่งอืม เพราะฉะนั้นก็ต้องให้บรูโน่เนาะง่ายมาก easy
เราก็ให้บรูโน่ไป
นะ
เอาตรงๆครับสรุปผมมองว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับแมนยูมากๆ
<laughs> เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เพราะว่า มันพลาดตรงนี้เว้ย ทีมเรามันมัน คือไม่มีใครพูดถึงอะแต่เราคิด คิดว่า เราโดน effect เพราะว่าเรื่องนี้ uh, Manchester United Evening News uh, Samuel Lockers ออกมาพูดว่า Manchester United ไปคุยกับ เอ่อ Pochettino แล้ว คือ psychologically อ่ะมันมันมันทำให้เอ่อ โซชากลัวมาก นะ
เหมือนใจไปแล้วก็เลยเล่นแบบพยายาม
ก็เลยเล่นแบบนี้คือ กูไม่สนใจการเล่นแล้วแหละ กูจะกูจะกูจะชนะ คือ กี่ลูกกับกูไม่สนใจ แต่แค่อย่าให้เราเอ่ออย่าให้ทีมอื่นนำก็แล้วกัน ถึงเขามาเล่นแบบนี้ อยู่เข้าใจปะ
ก็เลยไปเลี้ยงมุมธงไงเออเจอเวสต์บรอมแม่งได้บอลแทนที่จะเอาไป
ก็เล่นแค่นั้นเขากลัว
ดันไป corner แล้วก็ไปรอถ่วงเวลา น่าเสียหน้ามากเลย
ใช่ อืม เพราะเขากลัวไง เพราะว่าไอ้ข่าวนี้ออกมาเขาก็กลัวดิ ใช่ไหมล่ะ คือตอนนี้เขาไม่สนใจหรอกเรื่องชนะ
ให้สไลด์ไว้ก่อน play safe ไว้ก่อน
คือเขาจะเล่นเซฟก่อน อืม ก็มัน ถึงเขาชนะ แฟนๆก็ไม่ได้พอใจ แต่อย่างน้อยไอ้คนที่อยู่ข้างบนเขาอะ คือชนะคือชนะเนาะพวกเขาไม่สนใจเรื่อง
ไม่ได้ผลการเล่นหรืออะไรเขา
เรื่องเรื่องบอลอยู่แล้วอะเขาก็ ดูผลนะอืม จบ อืม นี่แหละ
โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดถึงแล้วเกมนี้แต่ติดตามพรีวิวเกมกลางสัปดาห์แชมเปี้ยนส์ลีก
อืม ครับเอ่อวันไหนอะ Wen เอ่อ Wednesday or Thursday
อ่าผมยังไม่ได้เช็คเลยวันไหน
อืม
แต่คิดว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยคลิปออกมาก่อนวันสองวันแล้วกัน
โอเค no problem ครับ
เตรียมความพร้อม โอเค
โอเค
งั้นวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ถ้าหากชอบวิดีโอของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ ใช่ไหมลูก Good boy. <laughs>